เมื่อประเทศไทยมีโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูงร่วมกับจีน ซึ่งเป็นการพัฒนาความร่วมมือระหว่างสองประเทศ เพื่อส่งเสริมการขนส่งและเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียน โครงการนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในโลกที่จีนยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงให้ นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สามารถผลิตรถไฟความเร็วสูงได้ครบวงจร ทั้งการก่อสร้างระบบโครงสร้างพื้นฐาน และการผลิตตัวรถเอง โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนมีหลายช่วง โดยช่วงแรกเป็นการก่อสร้างจากเส้นทางกรุงเทพมหานครไปนครราชสีมา ระยะทางประมาณ 253 กิโลเมตร และมีกำหนดเปิดใช้ในปี 2569 โดยโครงการนี้จะขยายเส้นทางไปถึงจังหวัดหนองคายเพื่อเชื่อมต่อกับลาวและจีนในอนาคต ความเร็วของรถไฟจะอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้การเดินทางระหว่างกรุงเทพและนครราชสีมาลดเวลาลงเหลือเพียง 90 นาที จีนได้ตกลงที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับประเทศไทยในทุกขั้นตอนของการผลิต ตั้งแต่การก่อสร้างทางรถไฟ การจัดตั้งระบบสัญญาณ ไปจนถึงการผลิตและบำรุงรักษาตัวรถไฟ เทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดนี้จะช่วยพัฒนาความสามารถของบุคลากรไทยในด้านวิศวกรรม และการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ การพัฒนารถไฟความเร็วสูงจะช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจในประเทศไทยในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันทางการค้า การเพิ่มการลงทุนจากต่างประเทศ การสร้างงานในท้องถิ่น และการกระตุ้นการท่องเที่ยว การเชื่อมโยงภูมิภาคด้วยรถไฟความเร็วสูงยังช่วยลดปัญหาการจราจรและมลพิษยานพาหนะบนท้องถนน ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้า และเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางของประชาชน แม้โครงการนี้จะมีข้อดีมากมาย แต่ก็ยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ เช่นการจัดหาเงินทุนสำหรับโครงการขนาดใหญ่ การจัดการกับข้อกฎหมายและระเบียบต่างๆ รวมถึงการสร้างความเข้าใจและการยอมรับจากประชาชนในพื้นที่ที่โครงการจะผ่าน การประสบความสำเร็จจากโครงการนี้จะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป โดยรวมแล้วโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาการขนส่งของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน และมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศไทยในทิศทางที่ดีขึ้น ครับแล้วเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยความคิดเห็นแรกได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ครับ โครงการนี้จะทำให้ประเทศไทยเดินทางในภูมิภาคสะดวกขึ้น ไทยกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคม การเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยจะง่ายขึ้น หวังว่าจะมีการเชื่อมต่อถึงฟิลิปปินส์ในอนาคต รถไฟความเร็วสูงนี้จะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างการค้าในภูมิภาค เป็นก้าวสำคัญสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในอาเซียน ภูมิภาคเราจะเจริญเติบโตขึ้น การมีรถไฟความเร็วสูงจะลดการเดินทางระหว่างประเทศเป็นประโยชน์มหาศาล การเชื่อมต่อกับประเทศไทยจะทำให้การเดินทางระหว่างประเทศสะดวกขึ้นและรวดเร็วขึ้น หวังว่าโครงการนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศเราเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน การเดินทางที่สะดวกขึ้นจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและการค้าระหว่างประเทศในอาเซียน เป็นโครงการที่น่าตื่นเต้นจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาค ไทยเป็นประเทศตัวอย่างที่ดีสำหรับประเทศอื่นๆในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนารถไฟความเร็วสูงจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางและจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ดีใจที่เห็นความร่วมมือระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ เป็นโครงการที่ดีสำหรับอาเซียน การเชื่อมต่อระหว่างประเทศจะช่วยให้การท่องเที่ยวและการค้าเติบโตขึ้น รถไฟความเร็วสูงจะทำให้การเดินทางระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้สะดวกมากขึ้น เป็นก้าวที่ดีสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาคอาเซียน โครงการนี้จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในอาเซียน ดีใจที่เห็นไทยเป็นผู้นำในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หวังว่าจะได้เห็นการเชื่อมต่อที่ดีขึ้นระหว่างประเทศ รถไฟความเร็วสูงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาค เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมสำหรับประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน หวังว่าจะมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่อไป ครับและเราลองไปฟังความเห็นต่างของชาวอาเซียนนะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยท่านแรกก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ครับ ถึงจะดีสำหรับการเชื่อมต่อ แต่ต้องระวังเรื่องหนี้สินและภาระทางการเงินที่อาจเพิ่มขึ้น โครงการนี้อาจทำให้ประเทศไทยต้องพึ่งพาจีนมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออธิปไตยทางเศรษฐกิจ รถไฟความเร็วสูงอาจไม่คุ้มค่าถ้าหากมีผู้ใช้งานไม่เพียงพอ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็สูง การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่แบบนี้อาจไม่เป็นผลดีในระยะยาว ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี หวังว่าโครงการนี้จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและไม่กระทบต่อชุมชนท้องถิ่นมากเกินไป การลงทุนในรถไฟความเร็วสูงอาจทำให้ประเทศไทยละเลยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ชนบท โครงการนี้อาจเพิ่มความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจในประเทศระหว่างเมืองใหญ่และเมืองเล็ก มีความกังวลเรื่องการกระจายผลประโยชน์โครงการที่อาจไม่ส่งผลต่อคนท้องถิ่นเท่าไหร่ ถ้าไม่มีการวางแผนการเงินที่ดี โครงการอาจสร้างหนี้สินที่ประเทศไทยต้องรับผิดชอบในระยะยาว เทคโนโลยีที่ใช้ในโครงการนี้อาจเก่าเร็วและปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงและมีค่าใช้จ่ายสูง ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแปลความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังจากที่ได้เห็นการก่อสร้างและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและจีนในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง โดยความคิดเห็นทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความตื่นเต้นและความกังวลของชาวอาเซียน ต่อโครงการรถไฟความเร็วสูงของประเทศไทย ทั้งในด้านประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้น และความท้าทายที่ต้องเผชิญ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ